สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ชิวจากช่อง Chill Story พาทุกคน
คุณผู้ชมจ๋าวันนี้ Chill Story เอาใจคนรักสัตว์พาทุกคนมาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ครับ
เราจะมากันที่เมืองหิมะหนาวสุดขั้วลบสิบองศาสิบองศาไปเราก็ไปดูกันเลยนะ
แถมให้กับเมืองหิมะหนาวสุดขั้วสโนว์โดม
เอออากาศข้างนอกอ่ะกับข้างในต่างกันมากเลยครับ นอนสักงีบเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันรอบสองแล้วนะวู้ วู้ วู้ โอ้
และทั้งหมดที่กล่าวมาผมรวมไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้ Chill Story พาทุกคนมาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์ที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย โด่งดังมากกับ zoo อควาเรียม และก็หมีแพนด้าขวัญใจเด็กๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่อยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะพาไปสัมผัส ความหนาวสุดขั้วของเมืองหิมะสโนว์โดม
เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้เราจะมากันที่เมืองหิมะหนาวสุดขั้วลบสิบองศา ซึ่งราคาจะแตกต่างกับการที่เป็นสวนสัตว์ธรรมดานะครับสวนสัตว์ธรรมดาผู้ใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นเมืองหิมะจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอต่อไปเพราะว่าคนขายตั๋วยังไม่มา เนื่องจากเรามาเช้าเกินไป
เมืองหิมะจะอยู่ตรงนี้เลยนะพี่เนาะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ถ้าจะเดินก็เดินตรงไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเดินก็เดี๋ยวไปซื้อบัตรรถบริการเพิ่มเติมก็ได้
ได้
อันนี้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะ
บัตรรถนี่คือเรานั่งได้ได้ตลอดถ้ามีบัตรนี้
ใช่รถรถมีสองแบบ มีรถกอล์ฟกับรถราง ถ้ารถรางเขาจะมีเจ้าหน้าที่ขับให้เนาะวนรอบสวนสัตว์เลยเขาก็จะแวะเป็นจุดเป็นจุด
ครับ
เราจะขึ้นลงจุดไหนก็ได้ครับ
อืมโอเคครับ
แต่ว่ารถกอล์ฟก็จะเป็นแบบขับเอง
อ๋อคนไทยครับ พอดีเขานึกว่าเป็นชาวต่างชาติครับเขาก็เลยพูดภาษาอังกฤษใส่ อ่าเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงแล้วนะตอนนี้ก็คือเอ่อ zoo สวนสัตว์ของเชียงใหม่นะครับซึ่งแพนด้าเขาปิดนะครับแล้วก็ zoo อควาเรียมก็ปิดนะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราจะไปแทนก็คือนี่ snow buddy นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมสวนสัตว์กันก่อนแล้วก็ค่อยมาเข้าเมืองหิมะกัน เราก็ทำบรรยากาศสวยๆนะ เป็นเหมือนช้างพ่นน้ำ แต่ติดนิดนึงที่นี่ก็คือ เอ่อทุกที่เนี่ยมันไม่ one stop service เนาะมันก็คือมันต้องซื้อตั๋วทุกอย่างเลยสมมุติสวนสัตว์ก็ราคาหนึ่งสวนสัตว์อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ไอตัว snow buddy เนี่ยแพงหน่อยเนาะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็สองร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วยังต้องไปเสียถ้าเราต้องการไม่ไม่อยากจะเดินนะครับก็ต้องไปเสียค่ารถอีกซึ่งเป็นมีสองแบบอีกนะเป็นรถ buggy กับรถธรรมดานะครับรถธรรมดาอยู่ที่คนละประมาณสี่สิบบาทซึ่งทุกอย่าง ไม่ได้จ่ายในที่เดียวกันซึ่งมันเป็นความไม่สะดวกนิดนึงเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆ อัตราค่าเช่ารถกอล์ฟอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งแพงมาก เดี๋ยวเราจะเดินกันก่อน ถ้าเดินไม่ไหว เดี๋ยวเราค่อยเช่ารถนะครับ ครับ นี่คือแผนที่ของเชียงใหม่ zoo นะครับ คือสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ นี่คือทั้งหมดเลยเป็นอาณาบริเวณทั้งหมดของสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย zoo อควาเรียมปิดนะครับ แล้วก็เมื่อกี้คุยกับคนขายตั๋วเขาบอกว่าแพนด้าไม่มีห้าเดือนแล้ว เหมือนทำนองว่าไม่ได้ดูข่าวหรือยังไง ว่าแพนด้าตายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเขาก็เลยปิดไปเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรายังมีอีกสองที่ที่เราจะไปก็คือบริเวณสวนสัตว์ต่างๆที่จะพาเพื่อนๆไปเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือนี่เลยเมืองหิมะนะครับ สองคนครับ
เราจะรู้ได้ไงว่า
นี่ไงโบกนี่ไงสถานีมันก็จะประมาณนี้ไง ใช่ไหม พอได้ครับ
ระหว่างที่รอเวลารถออกนะครับ ก็จะมีสวนสัตว์ขนาดย่อมหรือมินิ zoo เอาไว้ให้เราได้รับชมกันนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเวลา
เข้ามาถึงปุ๊บนะครับระหว่างที่เรากำลังรอรถอยู่ เพราะว่ารถจะออกประมาณ แปดโมงห้าสิบ นะครับ เราก็จะเจอกับ ช่วงๆกระหลิงหุ้ย หรืออาจจะเป็นหลินปิงก็ได้นะดูไม่ออก ซึ่งตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วนะ นะครับได้เสียชีวิตไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นมินิ zoo นะครับ ก็คือเป็น สวนสัตว์ย่อมๆเล็กๆ โอ้ไม่เล็กนะครับ เต่าตัวเบ้อเริ่มเลย อันนี้คือเต่าซูคาต้านะครับ เป็นเต่าที่มีขนาดใหญ่มาก นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วถิ่นที่อยู่ของเขาเนี่ยอยู่ตามทะเลทรายทางตอนเหนือของแอฟริกานะครับ อาหารที่กินส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่กินโดยพืชเท่านั้น อายุเฉลี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวนี้นะ ถ้าอยากรู้อะไรไม่ยากนะครับ อ่านป้ายไม่พอเรามีสแกน คิว อาร์ code เราจะรู้ทุกอย่างเลยใน เว็บของเขาแล้วก็จะออกมาเลยเห็นไหมฮะว่าถิ่นอาศัยที่อยู่ที่ไหนอาหาร อายุเฉลี่ยยังไงการสืบพันธุ์ยังไงนะครับ บางทีก็ต้องออกมาหา จากข้างนอกนะครับ เพราะว่ามันจะได้ฟีลว่าได้สัมผัสกับบรรยากาศจริงๆด้วย ซึ่งฮิปโปเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นฮิปโปจริงๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮิปโปแคระนะครับ เป็นมาแล้ว น้องมาต้อนรับเลยเห็นไหม ว่าไงลูก
หิว
หิวเหรอ สวัสดี บอกว่าเอ้ย กูไม่ได้อะไรเลยว่ากลับดีกว่า ตอนนี้เขาก็อยู่เป็นคู่นะครับ อาจจะมี ลูกหลานที่แอบซ่อนอยู่ก็ได้นี่เราไม่รู้ ตอนนี้ระหว่างรอรถนะครับ รถกำลังเข้าสถานีละ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นรถกันเนาะ จะได้รู้ว่า บรรยากาศคล้ายๆกับไนท์ซาฟารีที่เราเคยทำหรือเปล่านะครับ รถมาแล้ว
ขอนั่งหลังแล้วกันนะ รถที่เราจะไปนะก็ใช้ตั๋ว all day นะครับ ก็ ต่อคนผู้ใหญ่ ห้าสิบบาท ก็คือใช้ได้ทั้งวัน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าทั้งวันจะคุ้มไหม
ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผมระหว่างชมสัตว์ด้านในนะครับผมไม่เอามือไปสัมผัสกับสัตว์ไม่สับเปลี่ยนที่นั่งระหว่างชมสัตว์ด้านในนะครับผมโซนนี้เราจะอนุญาตให้เข้าเฉพาะรถรางนะครับผมรถกอล์ฟเดินเท้าเราจะไม่อนุญาตให้เข้าโซนนี้เพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ
อันนี้เป็นเข้าโซนแอฟริกานะครับ ก็จะแนะนำให้เฉพาะรถราง นะครับ แต่ว่ารถประมาณว่าถ้าเป็นเราเช่า buggy หรือเป็นรถกอล์ฟมาเองเนี่ยเขาจะไม่ให้เข้า เพราะฉะนั้นคุ้มสุดละก็คือเราใช้ไอตัวรถที่ เราใช้ตัวรถรางเนี่ยครับคุ้มสุดละ เพราะว่าเราเสียแค่ห้าสิบบาทเนี่ย all day เลย แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เขาจะพาเราเข้าไป
ขวามือผมตรงนี้นะครับ จะเป็นที่อยู่ของสิงโตแคระนะครับผมความสูงประมาณหนึ่งเมตรน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยกิโลขวามือผมด้านในนะครับ
มาถึงเจอคนป่าก่อนเลย
จะเป็นสัตว์ที่สูงที่สุดในโลกสูงกว่าคนเราสี่เท่ายีราฟมีชื่อว่าเจ๊ดาวนะครับผม
รอบนี้ต้องอีกเหมือนเดิม ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย
อีกตัวหนึ่งน่าจะจำไม่ผิดน่าจะชื่อพี่แหว่งนะครับผม
ก็จะเป็นม้าลายนะครับ อันนี้ก็ว่าเป็นสัตว์ที่สิงโตยังกลัวเลยนะครับ
ขวามือด้านบนผมนะครับ วัวนะครับผมแต่เป็นอีแลนด์นะครับผม
เห็นไหม ไม่รู้ว่าขาวลายดำหรือว่าดำลายขาว ฮัลโหล
ขออนุญาตเดินทางออกจากโซนแอฟริกานะครับผม
เป็นโซนแอฟริกาจริงๆครับ เพราะว่าแดดเริ่มมาแล้วครับ ร้อนมากตอนนี้ หลังจากที่เรานั่งรถ buggy รอบเมืองแล้วเนาะ รอบไอ้บริเวณสวนสัตว์แล้วคราวนี้ผมจะพาไปไล่ดูทีละอันนะครับ โดยเริ่มจาก ที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอันก็คือเป็นพวกสัตว์กินเนื้อนะครับ เริ่มจากสิงโตกันก่อนเลย เป็นไงครับ หน้าเหมือนไลออนคิงไหม เลียขนอยู่ก็มันก็คือแมวตัวโตๆนี่แหละที่มีแผงคอนะครับ อันนี้ก็เป็นสิงโตตัวผู้ เขาก็คงชำเลืองมองคนนะแต่เบื่อละ เบื่อที่จะ เพราะว่าคงจะกินไม่ได้ เพื่อนๆ นกกระจอกเทศนะครับ ก็เป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตอนนี้เขากำลังเดินมานะครับ ข้างหลังผมนี่เอง ก็ถิ่นกำเนิดของเขาอะนะครับ จะอยู่ที่เซเนกัลไปจนถึงเอธิโอเปียเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักโดยทั่วไป นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นหนักกว่าผู้ชายบางคนอีกนะ นะครับ แล้วก็อายุขัยของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี นะครับ นะครับ ดูเกลี้ยวกล่อมนะครับ ดูเกลี้ยวกล่อม ดูเกลี้ยวกล่อม ดูเกลี้ยวกล่อม
กลัวมันจิกกล้องเนาะขามันยาว แล้วก็อาหารของเขาอะนะครับ ก็จะเป็นพวกพืชนะครับ ที่อยู่ตามพื้นดินแล้วก็แมลงบางชนิดครับ ตัวนี้ เป็นไง ถ้าเรายืนกันเนี่ย ถ้าเกิดเขาชูคอเนี่ย ตัวเขาสูงกว่าผมอีกนะ
คนยังแน่นมาก
นะครับ อันนี้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเราเรียกกันว่าหมีโคอาล่ามาตลอดเนาะ จริงๆเราสังเกตดูนะครับ โคอาล่าเนี่ยก็จะอยู่เนี่ยครับรัฐแถวควีนแลนด์ เซาท์แลนด์ อ่านเองดีกว่านะครับ แต่อาหารที่เขากินก็คือจะเป็นใบยูคาลิปตัสครับ เนี่ยเขาไม่มีบอกเลยนะ แต่จริงๆก็ต้องรู้กันไว้นะครับว่าจริงๆโคอาล่าเนี่ยมันไม่ใช่หมี แต่ว่ามันเป็นสัตว์ตระกูลจิงโจ้นะจ๊ะ
จิงโจ้
โอ้โหเหมือนจะไม่ไหวเหมือนจะไม่ไหว มันเคยตกต้นไม้ไหมครับ เห็นมันแบบเมื่อกี้มันลงมาเหมือนแบบปีนต้นไม้ไม่เก่งหรือไงอ่ะ อ๋อ อ๋อฮะ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมโคอาล่าจึงดูขี้เศร้านะครับ เหตุผลง่ายๆของมันก็คือมันกินใบยูคาลิปตัสครับ ซึ่งให้พลังงานค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นมันจึงต้องถนอมพลังงานเอาไว้ แล้วก็มักจะนอนในเวลากลางวันนะครับ ยาวไปถึงเวลากลางคืนเลย ก็เพราะว่าเป็นที่อาหารที่มันกินนั่นแหละครับเพื่อนๆครับ ข้างหลังของผมก็คือแพนด้าแดงนะครับ ก็ใบหน้าของมันจะมีลักษณะกลมเนาะ มีรอยแต้ม มีรูปหยดน้ำนะครับ มีความขาวปนแดงตามสไตล์มีความคล้ายแพนด้าอยู่เนาะ โดยที่ขนเนี่ยจะมีสีเป็นน้ำตาลอบแดงนะครับ โดยมีหางเป็นพวง ซึ่งมีลายคาดสีแถบเนี่ยประมาณ สิบสอง แถบสลับกันนะครับ ระหว่างสีน้ำตาลอมเหลืองนะครับ นี่ก็คือเป็นข้อมูลทั่วไปของตัวแพนด้าเลยนะครับผม
อืมรู้เยอะนี่เหมือนทำงานอยู่ในสวนสัตว์เลย
อ๋อจริงๆแล้วผมอ่านเอาอะครับ
ค่ะ
ที่ต่อไปคือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ นั่นก็คือเมืองหิมะสโนว์โดม ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสความหนาวเย็นแบบสุดขั้ว
ผู้หญิงก็ใส่
ลบสิบองศา ใครที่ชอบความหนาวไม่ควรพลาดนะครับ ราคาตอนนี้ผู้ใหญ่อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท
สี่สิบสาม
ส่วนเด็ก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทครับ
โอเค เดี๋ยวตามมาครับ
ที่นี่จะแบ่งให้สัมผัสความหนาวเหน็บของหิมะเป็นรอบๆนะครับทุกครึ่งชั่วโมง เมื่อมาถึงสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีพที่นี่ก็คือรองเท้าบูทหนัง กับเสื้อที่หนาพอจะทำให้เราอยู่รอดในเวลาครึ่งชั่วโมงครับ แนะนำให้เตรียมถุงมือมาด้วยนะครับ ถ้าไม่มีที่นี่มีจำหน่ายครับ หลังจากที่แต่งตัวเสร็จแล้ว ก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้ว ไปเลย
เพื่อนผมพาทุกคนเข้ามาที่บริเวณ Snow Dome Entrance แล้วนะครับก็เป็นทางเข้าที่เขาว่ากันว่าติดลบสิบองศาไปเราก็ไปดูว่าเย็นขนาดไหน เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ Snow Buddy Winterland แล้วนะครับก็ ตอนนี้เหมือนก็มีหิมะด้วยนะไม่รู้เป็นหิมะจำลองเป็นหิมะจำลองแหละ อุณหภูมิตรงนี้ลบสิบองศานะครับเดี๋ยวเราจะพาไป ก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับแต่ว่าอากาศประมาณลบสิบองศานี่คือเย็นมากๆก็จำลองทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเมืองหนาวไว้หมดเลยนะครับ ไป เพื่อนๆเรามาดูกันว่าน้ำแข็งนี้จะลองน้ำน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกับแปดสิบโลของผมได้หรือเปล่า โอ้ ก็ก้นแข็งแรงอยู่แล้วครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะว่าในโพรงบ้านเอสกิโมเนี่ยมันมีอะไรเขาจำลองไว้เหมือนจริงเรื่องมุดรูถนัด ไป เข้าไปข้างในกัน ว้าว โอ้เพื่อนๆข้างในมันอุ่นมากนะ เข้าใจแล้วว่าพวกเอสกิโมเขาอยู่กันยังไงอ่ะ เนี่ยมันอุ่นจริง แล้วมันก็สามารถนอนได้แบบ เอออากาศข้างนอกอ่ะกับข้างในต่างกันมากเลยครับ ข้างนอกคือลบสิบองศาข้างในผมว่านะอาจจะประมาณแค่อุณหภูมิตู้เย็นน่ะงั้นขอนอนสักงีบเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกัน
และพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับกับสไลเดอร์ห่วงยางน้ำแข็ง บอกได้คำเดียวเลยครับว่าผมเนี่ยเล่นหลายรอบมากสนุกและมันจริงๆ
พร้อม นะ เพื่อนๆตอนนี้รอบสองแล้วนะรอบสองแล้วนะวู้ วู้แล้ววู้
Snow Dome Winterland แห่งนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดสำหรับการมาเยือนสวนสัตว์เชียงใหม่ ปลายปีนี้ Zoo Aquarium จะปรับปรุงเสร็จพอดี แล้วผมจะพาไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งนะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Chill Story สวัสดีครับ